๋ยวกินบักท่านแสบๆจ้าคนตอมาถ้าระเด็มากินน้ำกันถทากระเดาสบายเบื้องหลังเขาขึ้นบ่อพ่อกะตางจ้าไม่แต่แสบๆเลย And I think I have You Come along, and it feels so right It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far there is so much luck to get.

i okay. Yo, San Mungkai, here we go. Come down here, Jan. The sun is up, it's a beautiful day My beginning Will be as bright as the sun Come won't you come along And it feels so bright It's like luck is raining on me Go and follow ให้ใพ่อไม่บอกิล้นบักขั้นแทบ baby, baby now อันนี้เขาบันทว่าโตกกระโปงโดยจากเก้นแบบนี้ ออกกำลังกาย จ้าก็ตรมานางเกินบักท่านกอเทนเน่หายเมื่อยจ้าเฮาแตกสักซะจ้าเดมาแล้วล่วงออกมาบักท่านเนี่ยจ้า บอกเพื่อนยังบอกตัวกระโปงดอกจ้าแซ่ดีจ้าน,นี่เดี๋ยวม่สางเลยแม่ถางโดยตัวเจ้าของเองเดี๋ยวมะถ้ำเป็นคนแรกนะกะ็ถือวผูม่ใจประทับใจจ้า ผลผลิตจากก้านเนื้อราจ้าท่านน่าจ้าแบบแป๊บบักท่านนมบักท่านหวานบักท่านแสบจ้า จอการกริปนาเด้จ้ามือนเอมวมวืนมูได้ทำประโยชน์กับตัวเองแล้วก็คนอื่นเขากระติมาได้ใ,ดใ่บริการได้ไหมกินน้ำจาก็ถือว่าเขากระเด็ดสะดวกตามหลังเสมอจำทำก่อนกับง่อไหก่อนจะขับรเป็นยังจ้าความสุขเพิ่มขึ้นจากการแบ่งปันสวัสดีจ้า